สวัสดีครับ ผม ที เค Gear Walker ปัจจุบันผมเป็นอาจารย์พิเศษ เป็น Maker และเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยต่างๆ ในด้านเกี่ยวกับเกม เอ ไอ Robotics และ ไอ โอ ที วันนี้ครับผมจะพาพวกคุณเข้าสู่โลกของ Image Processing โดยเฉพาะในเรื่องของ Object Detection ครับ สำหรับคลาสนี้นั้นจะเป็นคลาสที่เหมาะสมกับคนที่เคยมีพื้นฐานทางคอมพิวเตอร์มาก่อน มีพื้นฐานทาง Python มาก่อนนะครับ แล้วอยากจะลองเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Object Detection แม้ว่าคุณจะไม่เคยทำ OpenCV มาก่อน แต่คอร์สนี้ครับจะพาคุณดำดิ่งเข้าไปสู่ตัวอย่างแบบ practical ตรงไปตรงมา โดยที่คุณจะไม่ต้องไปปวดหัวกับสมการทางคณิตศาสตร์ทั้งหลายทั้งปวง แล้วเราจะพาคุณไปสนุกกับตัวอย่างต่างๆ ที่คุณจะได้ลองทำจริง เจ็บจริง และเป็นจริงครับ สำหรับความต้องการของคอร์สนี้นะครับ เราต้องการคนที่มีพื้นฐานของ Python มาก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจเรื่องของ Data Structure พื้นฐาน คุณจะได้ไม่งงเวลาที่คุณเจอตัวอย่างครับ และอย่างน้อยคุณจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กราฟิกบ้าง ว่า Image File เป็นอะไรนะครับ คุณโหลดภาพมาได้ยังไง เพราะว่าเวลาคุณเจอตัวอย่างแล้วเนี่ย คุณอาจจะได้ไม่สับสนนะครับว่าคุณกำลังทำอะไรต่อไป ถ้าเป็นไปได้ครับ ผมอยากให้พวกคุณนั้นมีความรู้พื้นฐานบ้างเล็กน้อยเกี่ยวกับ Deep Learning Artificial Intelligence และ Machine Learning ด้วยความรู้พื้นฐานที่ไม่ต้องลึกครับ อย่างน้อยคุณก็จะเข้าใจในคอนเซปต์ต่างๆ ที่ผมจะพูดในคอร์สนี้ โดยที่คุณจะไม่หลงทางกันไปซะก่อน และที่สำคัญครับ อย่างน้อยอยากให้คุณมีความกระตือรือร้นนะครับ ค้นหาและค้นคว้าเรื่องที่ผมอาจจะยังพูดไม่ถึง หรือเรื่องที่อยู่นอกเหนือจากคอร์สนี้ ในบทที่หนึ่งครับจะเป็นเรื่องของ Introduction to Computer Vision เรามาทำความรู้จักกันดีกว่าว่าโลกของ Computer Vision นั้นกว้างขวางขนาดไหน และตอนนี้โลกไปถึงขั้นไหนกันแล้ว และเรื่องเกี่ยวกับ Computer Vision มีความสำคัญอย่างไรกับโลกในยุคอนาคต ในบทที่ สอง เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Image Representation ไฟล์ภาพดิจิทัล ภาพยนตร์ดิจิทัล ภาพเคลื่อนไหวดิจิทัลนั้นมีการเก็บในรูปแบบของดิจิทัลอย่างไร และใน OpenCV นั้นมีการทำงานจัดการกับรูปแบบไฟล์เหล่านี้อย่างไร เพื่อที่จะทำให้พวกคุณนั้นมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งพอที่จะไปสู่บทถัดไป นั่นก็คือบทที่ สาม ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Image Annotation บทนี้นะครับจะเป็นบทที่เราจะใช้วิธีการต่างๆ ในการใส่ข้อมูล วาดรูปทับ และใส่สิ่งที่จำเป็นต่อการแสดงผลรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นการ detect object แล้วใส่ชื่อ detect object และวาดกรอบเพื่อให้เกิด information ในข้อมูลที่เราจะจัดการ ในบทที่ สี่ เราจะพูดถึง image manipulation เราจะพูดถึงการจัดการรูปภาพให้เหมาะสมกับ Computer Vision เราจะพยายามที่จะให้คุณภาพของภาพดีขึ้นและเหมาะสมเพื่อที่คอมพิวเตอร์ของพวกเราจะได้เข้าใจและทำงานกับบนรูปภาพที่เราหามาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในบทนี้พวกคุณจะได้เข้าถึงเทคนิคต่างๆของ OpenCV ที่เตรียมไว้ให้กับพวกคุณ และคุณจะได้รู้ว่าโลกของ Computer Vision นั้นแตกต่างกับโลกของ Image ปกติเช่นไร ในบทที่ ห้า เราจะไปทำกันเรื่องของ Simple Detection นะครับ ในบทที่ผ่านๆมาเราจะทำการรวบรวม Library ความรู้และเทคนิคต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้กันมา เอามารวบรวมและลองทำการ Detection แบบง่ายๆ ผ่านทางเครื่องมือและอุปกรณ์ที่มีใน OpenCV โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปแตะกับ Deep Learning หรือ Machine Learning กันเลยทีเดียวครับ และในบทที่ หก เราจะมาพูดถึงเรื่องการทำ Face Detection ใน OpenCV นั้นมี tool มากมายที่จะทำให้คุณทำการ detect ใบหน้าของมนุษย์ หรือใบหน้าของสิ่งมีชีวิตต่างๆ อย่างง่ายดายด้วยเครื่องมือที่ OpenCV มีเตรียมไว้ให้คุณ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างคาบเกี่ยวกับเรื่องของ Deep Learning และ Machine Learning อยู่บ้างพอสมควร ในบทที่ เจ็ด เราจะพาคุณเข้าสู่ Workflow การทำงานของ OpenCV ที่ทำงานร่วมกับ Deep Learning แพลตฟอร์มอื่น ๆ ในบทนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าเราจะใช้ เอ ไอ จากแพลตฟอร์มอื่น ๆ มาทำงานร่วมกับ OpenCV อย่างไร และ OpenCV นั้นจะสามารถใช้ เอ ไอ จากแพลตฟอร์มอื่น ๆ มาทำให้การทำ Object Detection นั้นมหัศจรรย์มากขึ้น อย่างที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนครับ ในบทถัดไป ซึ่งนั่นก็คือบทที่ แปด Object Detection ในบทนี้เราจะใช้เทคนิคของ Machine Learning Deep Learning และแพลตฟอร์มต่างๆ ในการทำงานร่วมกับ OpenCV เพื่อที่จะทำโปรเจกต์หรือแอป Object Detection ที่มีความมหัศจรรย์และมีความ complex มากยิ่งขึ้น แตกต่างจากบทที่ผ่านๆมาที่ใช้เครื่องมือพื้นฐานของ OpenCV ในบทนี้คุณจะได้ลองเครื่องมือใหม่ๆ และเครื่องมือที่สามารถต่อยอดในโลกของ Deep Learning และ เอ ไอ ได้ครับ และในบทที่ เก้า Final Workshop เราจะเอาองค์ความรู้ที่เราเรียนมาทั้งหมดนั้นมาประมวล และทำการหาตัวอย่างนะครับ ที่คุณสามารถใช้ได้ในโลกแห่งความเป็นจริง โดยที่ผมจะเตรียมตัวอย่างและรูปแบบให้คุณได้ทดลองต่างๆ มากมาย บนการทำ Object Detection ด้วย Engine ของ Deep Learning ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆ ที่คุณเอามาใช้ร่วมกันกับ OpenCV ครับ และในบทสุดท้ายบทที่ สิบ Conclusion ผมจะทำการสรุปเนื้อหาทั้งหมด และทำการอธิบายถึงความเป็นมาและความเป็นไปที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของโลกแห่ง Image Processing Computer Vision OpenCV และโลกของ เอ ไอ ว่ามันมาจากไหน เราอยู่ที่ใด และมันจะไปในทิศทางใดต่อ ผมเชื่อว่าในบทสุดท้ายนั้น น่าจะจุดประกายอะไรพวกคุณได้หลาย ๆ อย่าง สำหรับความพิเศษของคลาสนี้ คุณจะได้ทดลองและลองเล่นเรื่องเกี่ยวกับ Object Detection ไม่ว่าจะเป็น Deep Learning หรือไม่ Deep Learning ด้วย tool ที่เราเรียกกันว่า OpenCV ซึ่ง tool นี้เป็น tool ที่เป็น Industrial Standard ไม่ว่าอุตสาหกรรมไหนก็ใช้ สิ่งที่เกิดขึ้นในคลาสนี้ผมจะพาพวกคุณดำดิ่งเข้าสู่ตัวอย่าง โดยที่ผมได้จัดเตรียมตัวอย่าง Source Code ได้จัดเตรียมตัวอย่างของ Image และ Resource ต่างๆ ให้พวกคุณได้ทดลองเล่นกันอย่างสนุกสนาน และตอนนี้เนื้อหาของบทที่ หนึ่ง นั้นก็รอเราอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปสนุกกันเลย